สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
สานด้งครับ
สานทุกวันไหมครับ
สานทุกวันครับ
นั่นด้งนั้นได้อันหนึ่งแล้วนั่นน่ะ
อั
นนี้เป็นด้งใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ขนาด
อันนี้ขนาดกลางเนาะ ด้งน้อยได้หกอันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อครับ ไปปิ้งเอี่ยนเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปปิ้งเอี่ยนแล้ว FC เพิ่นมาบ้านแล้วติบ่
มาแล้ว
คุณอุตส่าห์ดีใจเบิดว่าสิได้กินเนื้องัว <laughs> เอ้า
เนื้องัวก็มีตัว
บ่ ไม้ปิ้งไม้ย่างกินถ่าก่อนนี่แล้ว
เอี่ยนทั้งนั้น
ไปซื้อมาแต่ไสละ เอี่ยนเลี้ยงแน่เลยพี่แจ็ค เนาะ เห็นอยู่เนื้อหมูโลละ 120 อยู่ตลาดวันศุกร์ทุกท่าน วันนี้แม่ละซื้อมา 150 โอ้ เฮาก็ว่า โอ๊ย กินหมูอะไรก็เบื่อเว้ย เอาคุยกับ FC นิดนึงสิครับ
สวัสดีครับ ว่างๆ ก็มาสานด้งซอยนี้เด้อครับ ผู้ใดก็ดี
บอก FC ให้เข้ามากดถูกใจเพจ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ หันดูกล้องหน่อยครับ
เดี๋ยว กดถูก อิหยัง กดถูกใจให้ด้วยนะครับ
กดถูกใจเพจเนาะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับ FC เนาะ เดี๋ยวช่วงไหนว่างๆ ก่อนนะ จะให้ดูไหมเราใช่ไหมครับ ครับ ใหญ่หรือยังครับไหมเรา ใหญ่แล้วนะครับผม บางส่วนก็สุก เริ่มสุกแล้วใช่ไหมครับ เนาะ มันเป็นรุ่นผสมทุกท่าน สุกขลอนขอนแก่น แต่ว่ารุ่นหน้ามันจะเยอะนะครับผม อีกประมาณสัก 5 วันเนาะ 5-6 วันก็สุกเยอะนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูเด้อทุกท่านเด้อ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยลงให้ชมเด้อ มันร้อนทุกท่าน ร้อนแล้วก็เหนื่อยมากใช่ไหมครับ ร้อนไหมครับ
ครับ
ร้อนมากๆ เลยนะครับผม <laughs> อยู่ไสนี่ ไปเฮ็ดเฮือนเพิ่นบ่
เฮือนกาด
คือไม่ตะกาดต้มเป็ดปลาไหลให้กินซั่น
กะสิต้มนำ ปิ้งนำ
กินมื้อแลงนี่บ่ โอ้ ซั่น ลาภปากอีอ้วนอีกแล้ว <laughs> ก็สิพายติบข้าวไปกินเนาะ เขาเจ้าเห็นวันนี้
กะเสร็จแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวนี้บ่
บ่ จังไง
ท่านไปกินปลาไหลกันยามแลง หูคำไม่กินนะ ปลาไหลมันร้อน เดี๋ยวเลือดด่างออก เพราะว่าหูคำไม่ได้กินปลาไหลมาเนี่ยจะเกือบประมาณ 10 กว่าปีแล้วล่ะทุกท่าน แต่ก่อนกินดีๆ เพราะว่ายามนาเนาะมันได้นะ มันก็เข้าไซเข้ารอบพ่อนะ เพิ่นก็มาปิ้งให้กิน ทีนี้เลือดกำเดาหูคำไหลบ่อย แม่ก็เลยให้งดกินเลย จากนั้นมาก็เลยไม่กินอีก
ผิดดิ
ผิด เอาสานผิด เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ลายสามใช่ไหมครับ
ครับ
ยกสามข้ามสามทุกท่านนะครับผม ลายสาม ถ้าลายสองก็ยกสองข้ามสองบ่ เออ นะครับผม ท่านจักเองนะนี่ ด้งกลางเรานี่ถ้าสานหมดก็จะได้อยู่ประมาณ 10 ใบไหมครับ ตอกเฮาอยู่ไสฮะ ใส่สอบไปป่ะ เดี๋ยวจะให้ มันมีตอกสานติบข้าวเหลืออยู่เลยเนาะ สองมัด อ้วนเคยจักไว้นะ แม่นบ่ แล้วทีนี้มันมีอีกมัดหนึ่งอยู่ไส คือแม่เอาไปเฮ็ดไอ้ตอกมัดข้าวแล้วบ่ มันหลายเติบอยู่บ่แม่นบ่
มีสอง
บ่ เดี๋ยวค่อยจักเพิ่มเอา ไปเอาไม้ไผ่สวนไผ่นะ ตอนนั้นไปเอานะ
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเอาอีกสักสามสี่เปาะ สามสี่ลำ